สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์ไลฟ์นอกสถานที่เนาะ <laughs> เมื่อวานหนีไปไลฟ์ใน TikTok มานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปไลฟ์ใน TikTok อีก อ่า คุยกันในหัวข้อนะคะ พันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้ครูฝนกล้าแบบการันตีกล้ารับรองเลยว่าถ้าคุณทำตามตามไลฟ์วันนี้นะคะ ที่ครูฝนบอก เอ่อขั้นตอนให้เนี่ย ยังไงคุณก็จะสำเร็จ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์การันตี ไม่ใช่เฮ้ยลงทุนอสังหาสำเร็จหมายถึงผลประกอบการนะไม่ใช่การันตีค่ะ การันตีว่าสำเร็จพันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลา การลงทุนอสังหาหรือการทำธุรกิจอสังหาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยากนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีขั้นตอนยุ่งยากเนี่ยเอ่อคนมีอายุจะทำไม่ได้ <laughs> เราจะสังเกตว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบเศรษฐีอสังหานะคะ จะเป็นคนที่ทำธุรกิจหลายธุรกิจมาแล้ว แล้วก็มีพอร์ตอสังหา เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยุ่งยากมากๆอะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่สำเร็จอ่า แต่ว่าทำไมคนที่ทำธุรกิจหลายๆธุรกิจแล้วก็มีธุรกิจอสังหาด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวพื้นฐานของการทำธุรกิจเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ยาก มันมีแค่เคล็ดลับ มันมีแค่ขั้นตอน แล้วครูฝนก็เชื่อว่าถ้าคุณทำตามวันเนี้ยที่ไลฟ์วันนี้ที่คุยนะคะ เอ่อ ยังไงก็สำเร็จค่ะ การันตี ยังไงก็สำเร็จ สวัสดีค่ะพี่จิ๊ก เป็นยังไงบ้าง คุณนายจิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะน้องจ๋า โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ น้องจ๋านี่มา น้องจ๋าจำได้ไหมน้องจ๋ามาด้วยนี่คราวที่แล้ว น้องจ๋าจำที่นี่ได้ไหม เรามากินข้าวที่ร้านเดิมค่ะวันนี้ น้องจ๋าจำได้ปะ เขาทำส้วมใหม่ด้วย บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ต้องพูดถึงแดด บรรยากาศดีมาก อันนี้พี่กิฟอยู่นี่ <laughs> นะคะ บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าค่ะ อ่า ใช่ ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้า สวยไหม จำได้อร่อยมากเนาะ เออ แต่วันนี้อาหารไม่มีหลายอย่างเลยที่อยากทาน เพราะว่ามาเร็วไปนะคะ เขายังจับทรัพยากรมาให้เรารับประทานไม่ได้ครบ <laughs> เอาวันนี้ทุกคนดูภูเขาให้เต็มตานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อย เดี๋ยวครูจะไปไลฟ์ทะเลแล้ว <laughs> ดูภูเขาให้เต็มตาเลยค่ะ ทุกคนชอบแซวว่าครูฝนอะชอบอยู่แต่ ทะเล อ้าวดูภูเขาให้เต็มตาค่ะ ทุกคนคะรีบดูค่ะ ถึงบ้านครูฝน อ๋อถึงบ้านครูแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวให้พี่กิฟพี่กิฟน้องถึงบ้านแล้ว ฝากคุยกับน้องจ๋าต่อ อ่า โอเค อ่า เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้โทร เอ่อ พิมพ์ไลน์ใน iPad ได้นะลูก โอเค สวัสดีค่ะ นี่ครูตั้มอยู่นี่นะคะ ครูตั้มอยู่นี่กำลังจัดการจัดสรรสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จัดสรรอาหารการกิน สวัสดีค่ะคุณพงษ์คุณพงษ์จำร้านนี้ได้ไหม <laughs> มาเยี่ยมถิ่นคุณพงษ์บ้าง เพราะวันนี้คุณพงษ์กำลังยุ่งอยู่กับการดูบ้านที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ บ้านใช่ปะสมุทรปราการปะหรือปทุม ปทุม ปทุม สวยมาก แบบว่าโคมไฟมินิมอลมินิใจนะคะ คุณพงษ์ก็ทำบ้านสวย คุณภูมิก็ทำบ้านสวยนะคะ ดีมาก เราเอาไว้ออกสื่อแค่นั้นพอค่ะ <laughs> เราเอาไว้ออกสื่อแค่นั้นพอค่ะ ส่วน เอ ห้า เราก็ทำต่อนะคะ ส่วน เอ ห้า เราก็ทำต่อกันแบบสนุกสนุก <laughs> วันนี้พี่มนต์ก็ไปอ่างทองนะคะ อ่า เมื่อวานครูฝนไปสระบุรี วันนี้ครูฝนมาเยือนถิ่นของคุณพงษ์นะคะ วันนี้มา กาญจนบุรีใช่ปะอ่า วันนี้มากาญจนบุรี มีการถามก่อนเลยนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย <laughs> อ่า โอเค วันนี้ค่ะเรามาให้เคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะสำเร็จในเส้นทางลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ เอ่อ เดี๋ยวครูหาเวลาสักวันหนึ่งสอนพวกคุณอย่างจริงจังนะ วันนี้ถือว่าเป็น เป็นคีย์แพงๆ เอาไปทำก่อน แต่พอดีแบบ
ได้ไหมครับอาจารย์คุณวงถาม
ได้ค่ะ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ซี เอฟ ไป <laughs> ได้ค่ะ ได้อยู่ คือต้องบอกงี้เลยนะว่า เดี๋ยวดูให้ครบก่อน เพราะว่าเตรียมมาเป็นสิบอะ เป็นปึ้งอะ ประมาณนี้เลยอะ คุณเกดบอกว่าเอาหมดเลยเหรอ บอกว่าก็ต้องดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะอยู่ในหนึ่งในเคล็ดลับเนี่ยแหละ ที่เวลาที่เราดูทรัพย์แล้วเราแบบจองๆกันไว้เนี่ย มันไม่ได้ว่าได้ทุกทรัพย์นะ เพราะบางทีเราดูจาก จากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ การที่เราจะยืนยันว่ามันโอเคไหมเนี่ย เราก็ต้องมาเยือน มาเยือนถิ่นก่อนตัดสินใจซื้อ พอพอซื้อแล้วหลังจากนี้ครูไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ รอรับเงินอย่างเดียวเลย รอรับเงินสุดท้ายที่ลูกค้าซื้อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยงานครูก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก ก็เรียกว่ามาเปลี่ยนที่กินข้าวนะคะ รีวิวร้านอร่อย คาเฟ่สวยช้อปปิ้ง ซื้อทรัพย์เข้าพอร์ต อ่า ซื้อทรัพย์เข้าพอร์ต นี่คือหน้าที่ของครู แล้ววันนี้ครูจะให้หลักค่ะ ที่สำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากจะเติบโตในเส้นทางอสังหาริมทรัพย์นะคะ ว่าถ้าครูให้หลักเลยนะ ครูการันตีเลยนะคะ ทำตามนี้พันเปอร์เซ็นต์ยังไงก็สำเร็จ เป็นอะไรที่ดีและก็มีประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งโต๊ะสอนจริงจัง แต่ก็เชื่อว่าพวกคุณจะเก็บกันไปได้ เดี๋ยวยังไงครูฝนจะมาขยายความที่เป็นแบบข้ออะไรอะทฤษฎีให้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เอาวิธีคิดไปก่อน บรรยากาศดีๆอย่างนี้ต้องเอาวิธีคิดดีๆไปทำเงินค่ะ วิธีคิดนี้คือแบบดีเลิศมาก แล้วก็อยากให้กับพวกคุณทุกคนนะ อ่ะ โอเค มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย สวัสดีค่ะ คุณป๊อป คุณป๊อปมาพอดีเริ่มเลยนะคะ วัตถุประสงค์ ของไลฟ์วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้คีย์ที่สำคัญค่ะ ที่เอาไว้ใช้ในการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และคุณขอให้ยึดคีย์นี้ตลอดเวลานะคะ ในการลงมือทำครูการันตีเลยค่ะว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางอสังหาริมทรัพย์ที่คุณวางแผนไว้แน่นอนนะคะ โอเคเนาะ คีย์ที่หนึ่งนะคะ คุณเคยเป็นไหมเนี่ยมันกำลังสิ้นปีมันกำลังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสิ้นปีเรามักจะทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำอะไรไปบ้างวะเออปีนี้ผ่านอะไรกันมาบ้างผ่านอสังหามากี่เคสนะคะหรือเริ่มศึกษาอสังหามาถึงไหนแล้วเราได้เริ่มทำอะไรกันไปบ้างแล้วเนี่ย แต่เราจะมีอย่างหนึ่งเลยเนาะ ช่วงนี้ครูฝนจะไลฟ์แล้วครูฝนก็จะแชร์ข้อมูล หรือคุณอาจจะเห็นของเพื่อนๆคุณจะเห็นความสำเร็จของเพื่อนๆของรุ่นพี่ ของคนที่อาจจะเป็นรุ่นน้องเราเป็นเพื่อนเราแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าทำไมเรายังโตไม่เท่าเขาอะ <laughs> ทำไมเขาไปเปิดตลาดต่างจังหวัดกันหมดละแล้วอะไรคือ เอ ห้า <laughs> แล้วเขาช้อปปิ้งอะไรกันแล้วทำไม เขาโอนกันทุกวันเลยเดือนนึงนี่เขามีเดือนนึงมีสี่สัปดาห์นี่เขาโอนกันไปแล้วแปดวันเหรอแล้วเขาโอนแต่บ้านเดี่ยวกันด้วยเขามีเงินจากไหนเหรอทำไมเขาโอนกันไวขนาดนี้แล้วเขาหาทรัพย์ราคาถูกจากนี้มาจากไหนเหรอไอ้หลังละล้านหลังละห้าแสนหลังละสามแสนนี่เขาไปทำยังไงแล้วทำไมดูเหมือนเขาไม่ทำอะไรเลยเขาเที่ยวอย่างเดียวแล้วทำไมเขาโอน ถูกปะ ไอ้ความรู้สึกพวกนี้ค่ะเป็นความรู้สึกที่คุณต้องใช้มันให้ถูกทางเพราะถ้าคุณใช้มันผิดอะค่ะคุณจะมีความรู้สึกย้อนกลับมาที่ให้ตัวเองตัวเล็กลงพอตัวเองตัวเล็กลงคุณจะเริ่มคำถามที่ว่าทำไมเราไม่โตสักทีวะ ทำไมจริงๆแล้วเราก็ว่าเราก็น่าจะเก่งกว่านะเราจบวิศวะเรา เรียนมาเราอยู่ในวงการอสังหามาแปดปีเราเป็นเอเจนต์มาห้าปีเราอยู่ในวงการนี้เราศึกษาโค้ชครูมาที่ว่ามีชื่อเสียงในวงในออนไลน์เนี่ยที่เป็นอสังหาเนี่ย เอ่อแทบจะเป็นแฟนคลับทุกโค้ชครูแล้วแต่ทำไมเรายังสำเร็จได้ไม่เท่า คนบางคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นแค่แม่บ้านเหรอวะเขาสำเร็จเฮ้ยเขาอายุ อายุไม่ถึงสามสิบเขา success เลยเหรอ เขาเฮ้ยเขาอายุแบบเลยวัยเกษียณมามากแล้วนะอายุเกินแม่เราไปอีกทำไมเขายังสำเร็จเขายังโอนทุกวี่วัน โอเคปะบางครั้งเราไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นค่ะ ไอ้ตรงเนี้ย เป็นความเสี่ยง ข้อแรกของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้สำเร็จนะคะ คือคุณต้องเอาตัวคุณนะคะเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่คุณวาง ไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การมองคนอื่นการดูความสำเร็จของคนอื่นคือพลังงานที่ดีค่ะคือกำลังใจคือแรงบันดาลใจที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเขา โชว์ความสำเร็จอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจไปอวดใครนะเขาต้องการเก็บไว้เป็น memory ไว้ให้พอมันครบหนึ่งปีสองปีห้าปีเขากลับมาดูว่าเขาเติบโตแค่ไหนและเขาก็ส่งพลังงานดีๆส่งแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่มาเสพ ดังนั้นนะคะวันนี้คุณต้องใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์วันที่คุณเสพอ่ะขอให้เสพแบบยินดีว่าคุณเห็นว่าเขาทำได้แล้วคุณทำได้เหมือนกัน อย่าไปคิดว่าทำไมคุณน่าจะเก่งกว่าเขาแล้วทำไมคุณยังสำเร็จไม่เท่าเขาตกลงเราแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีค่ะ โอเคนะ เราเริ่มเลยนะ เราเริ่มเลยนะ
พี่หมวยมาพอดีเลยพี่หมวยสวัสดีค่ะ
พี่หมวยสวัสดีจ้าเนี่ยคนอะไรสุดปังอะเรียนแคมป์รุ่นล่าสุดพี่หมวยทำให้ครูอะ สบายใจมากแล้ว สบายใจมากไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเวลาเราจะเปิดรับลูกศิษย์รุ่นถัดไปอ่ะเราต้องการเห็นผลลัพธ์ของลูกศิษย์รุ่นก่อนหน้าตอนนี้ครูเปิดรุ่นสิบสองใช่ไหมคะเดือนกุมภาแล้วรุ่นสิบเอ็ดขายแล้วรับเงินแล้วแล้วกำไรเกินค่าค่าเรียนแคมป์เนี่ยครูสบายใจมากเลยอ่ะครูต้องขึ้นราคาอีกแล้วอ่ะเพราะว่ากำไรคุณเยอะเกินอ่ะแล้วคุณขายเร็วอ่ะคุณใช้เวลาวันเดียวอ่ะวันเดียวไม่ถึงด้วยอ่ะ เออเราไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะยังไงอ่ะมันจะเยอะมันจะแบบข้ามหน้าเข้าตาใช่แต่จริงๆพี่หมวยสมควรได้รับ เพราะว่าก่อนที่พี่หมวยมาเรียนแคมป์อ่ะ พี่หมวยศึกษามาอย่างดีแล้วแล้วก็มีคัมภีร์ที่ดีมากก็คือ ไม่ได้อวยตัวเองเนาะแต่ว่าก็คือมี E-Book ครู แล้วพี่หมวยก็ทำมาเรื่อยๆแต่พี่หมวยมาหาครูเพราะว่า อยากไปได้ไกลกว่านั้นถูกไหมอยากเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมอยากหาอสังหาราคาถูกทำได้ต่อเนื่องอยากให้การลงมือทำหนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์ที่มัน คุ้มกว่าเดิมจากปกติเนี่ย ก่อนมาเรียนเราทำได้ผลลัพธ์หนึ่งอันอันนี้เท่ากับผลลัพธ์อันนี้เท่ากับทำสี่หลังพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเออถูกว่าสี่หลังพร้อมกันนั่นแสดงว่าเราขายแค่วันเดียวด้วยครึ่งวันวัน มัน มันมีความสุขความฟินต่างกัน <laughs> โอเคแต่ว่าครูก็ชื่นใจครูดีใจมากแต่กำลังจะบอกว่าในวันที่คุณศึกษาและทำมาด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะขอให้ทำมันต่อไปส่วนใครที่มีกำลังที่จะต่อยอดให้ตัวเองก็อยากให้รีบคว้าโอกาสนั้นไว้เพราะว่า สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือเวลาแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่จะเริ่มตอนไหนได้เริ่มก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว อย่างพี่หมวยอย่างเงี้ยพี่หมวยยังพูดเลยว่าแบบยังยังมีแอบเสียดายนะว่าแบบพี่น่าจะมาเร็วกว่านี้อีกนิดนึงอย่างนี้ใช่ปะไม่งั้น หาเงินสนุกแต่ไม่เป็นไรเวลานั้นคือเวลาที่ดีที่สุดของพี่ตอนนี้พี่ก็หาเงินสนุกของพี่ไปเลยนะคะครูฝนอยู่เคียงข้างคอย consult คุณในทุกเรื่องอยู่แล้วที่เกี่ยวกับเรื่องความสุขและการเงิน <laughs> สามารถทักคุณมาได้อ่ะ
เดี๋ยวนะมีใครคุยกับคุณเอกมาคุณเอกคุณโน้ตอธิการ
สวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีค่ะพี่นก พี่นกเมื่อวานเมากันฉ่ำพี่นกวันนี้มามาเยือนถิ่นคุณพงษ์ค่ะอาจารย์พงษ์เขาไม่อยู่เขามวยแต่แบบไปเฝ้าช่าง renovate อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบมายืนมาเยือนถิ่นแล้วเราก็มาแปะป้ายจอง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 อย่างเงี้ยค่ะเออสแตมป์ไว้ครูฝนจองค่ะครูฝนจองค่ะครูฝนจองค่ะแต่บอกเลยค่ะว่าวันนี้มาเจอทรัพย์ราคาถูกเยอะมากแต่ก็เจอทรัพย์ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์เยอะเหมือนกัน เออดังนั้นเนี่ยการที่เรามาดูก่อนเป็นสิ่งที่การันตีมากๆเลยว่าเงินของเราอะค่ะจะอยู่กับเราครบทุกบาททุกสตางค์และจะงอกงาม การดูทำเลเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะอยากให้ทุกคนมาดูอ่ะเราเริ่มเรียนเลยละกันนะคะ โอเค ไลฟ์วันนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้คือวิธีคิดที่จะยังไงก็จะสำเร็จ เอ่อคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ drive เราหรือผลักดันเราให้เราทำได้ในทุกวันเนี่ยมันคือวิธีคิดค่ะอย่างถ้าวันนี้ครูฝนตื่นมาแล้วครูฝนแบบโอ้ยขี้เกียจว่ะ อากาศดีสุดชิลต่อให้ที่นี่จะมีอาหารอร่อยแต่ฉันขี้เกียจอะขี้เกียจจะมานั่งรถ เพื่อมาดูทำเลใหม่ๆที่ต่างจังหวัด วิธีคิดครูบอกว่าขี้เกียจว่ะนอนอยู่บ้านเฉยๆ ครูก็พลาดโอกาสทำเงินไปหลายล้านแล้วนั้นเนี่ย ถูกปะ ดังนั้นเนี่ยวิธีคิดจะเป็นตัวผลักดันให้เราทำงาน ในไลฟ์วันนี้จะสอนวิธีคิดค่ะส่วนเดี๋ยว how to วิธีทำเดี๋ยวครูจะหาโอกาสสอนที่เป็นไลฟ์กลางคืนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ครูยังสนุกกับการไปต่างจังหวัดอยู่ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีไลฟ์กลางคืนที่จะแบบสอนคุณจริงจังได้เรามาเริ่มเลย อันดับแรกค่ะ how to ที่ E-Book ของครูดีมากจริงๆขอบคุณค่ะพี่หมวยใช่ เรายิ่งได้เทคนิคในคลาสแคมป์ยิ่งหัวระเบิดสุดยอดพี่หมวยคราวหน้านะคุณ save the date ไว้ตอนช่วงวันเกิดครูมิถุนาคุณต้องว่างให้ได้นะ อันนี้พูดจริงเราจะมาเรียน เอ ห้า กันอย่างลึกซึ้ง เอ ห้า คืออะไรคะ เอ ห้า คือเวลาเคยกินเนื้อไหมใครกินใครกินวัวบ้างกินเนื้อ เอ ห้า คือ อะไรที่มันแบบเป็น อร่อยที่สุดอะค่ะแพงที่สุด <laughs> เอ ห้า คือทรัพย์ที่ทำผลตอบแทนให้กับเราได้แบบ เราไม่เหนื่อย เราไม่เหนื่อยเราได้เราทำทีเดียวแล้วเราได้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วก็ไม่ต้องมีใครแย่งกับใคร เป็นการลงทุนที่มีความสุขหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าการประมูลทรัพย์บังคับคดีมันเป็นการที่ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นว่าบางคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแต่คุณไม่เคยรู้สึกนะบอกไว้ก่อนแบบประมูลมันต้องแข่งกันมันต้องแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเค้กอยู่ก้อนเดียวมันต้องแบบ ต้องแย่งชิงแล้วถ้าคุณสามารถสร้างเค้กเองได้อะ แล้วถ้าคุณทำธุรกิจแบบที่คุณเสิร์ฟสิ่งที่มันมี demand อยู่แล้วโดยที่คนอื่นไม่เห็นว่ามันมี demand มันก็คือ เอ ห้า แล้วมันก็จะกำไรแบบคุณคนเดียวได้คนเดียวซื้อคนเดียว อย่างเงี้ย เออครูอยากให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะคะลูกศิษย์แคมป์รอบหน้าเจอกันนะคะพี่นกจะเป็นเจ้าภาพนะคะเปิดกลุ่อ่าเดี๋ยวอ่ารอบรอบรอบที่แล้วเราเปิดกลุ่พี่มนไปแล้ว <laughs> แล้วเราจะมาเปิดกลุ่คุณนกบ้างแล้วแบ่งแบ่งกันอะไรนะสมบัติผัดกันชมเทคนิคการลงทุนแต่ละคนอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราเวียนกัน บ้านสวยไหมคะบ้านโซมไม่ค่อยสวยใช่บ้านโซมไม่ค่อยสวยเลยค่ะอาจารย์พงษ์ไม่ต้องมาหรอกค่ะอาจารย์พงษ์ <laughs> รีโนเวทไปเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้ว่าวันนี้เอาอะไรบ้างในกลุ่มเรานะคะ สูอยู่ไหนแล้วเนี่ยจะได้เริ่มไหมเนี่ย อาหารก็มาแล้วสำเร็จเร็ว เราทุกคนค่ะต้องการความสำเร็จนะคะสิ่งที่สำคัญนะวันนี้นะครูอยากฝากคุณนิดนึง ถ้าคุณต้องการสำเร็จข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่ศูนย์เนี่ยคุณอย่าเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบผลลัพธ์กับคนอื่นเลยค่ะไม่มีประโยชน์สุดยอดแห่งความเสียเวลาชีวิตเพราะว่าถ้าคุณเผลอไปเปรียบเทียบแล้วคุณเผลอนอยคุณอาจจะหมดอารมณ์ทำงานไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือหกเดือนดังนั้นไม่มีประโยชน์สุดๆนะคะวางโยนทิ้งไปเลยสิ่งที่คุณควรทำค่ะคือคุณควรตั้งเป้าผลลัพธ์ตอบแทนผลตอบแทนต่อปีของตัวเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นเรื่องเบสิกแต่เป็นเรื่องที่ควรทำอย่างวันนี้ครูฝนมา survey ทรัพย์ที่กาญจนบุรีครูฝนก็ต้องมีกำไรในใจนะคะไม่ต้องมาถามหรอกค่ะว่าทรัพย์แต่ละทรัพย์ต้องกำไรกี่เปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าถ้าต้องมาไกลขนาดนี้และต้องทำงานเท่านี้ผลตอบแทนเท่าไหร่ถึงคุ้มค่าเหนื่อยเราคุ้มค่ากับกับเราแล้วต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะขายออกเนี่ยค่ะสิ่งนี้ไอ้วิธีคิดอันนี้คือเรียกว่าผลตอบแทนต่อปี อ่าต้นเดือนลงไปกาญจนบุรีครับ ต้นเดือนต้นเดือนมีนาเอาไม่ใช่ <laughs> ต้นเดือนต้นเดือนธันวาต้นเดือนธันวาครูฝนไปเยือนภาคใต้แล้วค่ะ <laughs> ครูฝนไปเยือนภาคใต้แล้วค่ะ อ่า ลูกเวลาลูกศิษย์แคมรูดคันถัดไปเขาถามไงว่าลงทุนต่างจังหวัดครูสอนได้ไหมคะจะได้บอกอ๋อครูลงทุนมาครบทั้งประเทศแล้วค่ะอยากจะลงอันไหนคะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะจะได้มีอะไรไปขอลูกศิษย์ได้ อ่ะต่อ ข้อที่หนึ่งนะคะฝากจดให้ครูด้วย ผลตอบแทนต่อปีค่ะคือสิ่งที่ทำจำเป็น และสิ่งที่ทำให้เราอะค่ะทำตื่นมาแล้วทำงานได้ทุกวันอะ คือหนึ่งเราเห็นเป้าหมายของเราว่าเราอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ต่อปีอันดับถัดไปให้คิดย้อนกลับไปว่าแล้วเราจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะให้คู่ควรกับผลตอบแทนนั้น คำว่าทำตัวอย่างไรให้คู่ควรกับผลตอบแทนนั้นไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำงานหนักคุณต้องทำงานเหนื่อยต้องตื่นตีห้านอนตีสามไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำคือการลงทุนการลงทุนหรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ต้องการเวลาของคุณในการแลกเงินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต้องการ information ค่ะ ต้องการข้อมูล ในการแลกเงิน อย่างที่วันนี้ครูต้องขับรถมาครูไม่ได้ขับอาจารย์ตั้มขับ มา survey มาดูทรัพย์ เพื่ออะไรเพื่อเก็บสิ่งที่สำคัญคือ information ถ้ามีรักมีความต้องการลูกค้าชัด เก็บ information ของความต้องการลูกค้าได้ชัด เก็บ information ของราคาตลาดได้ชัดเก็บ information ของราคาประเมินได้ชัดเก็บ information ของราคาค่าแรงของการปรับปรุงซ่อมแซมได้ชัด เงินจะตามมา ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณควรทำคือหนึ่งคุณกำหนดผลตอบแทนต่อปีสอง คุณต้องวางแผนการทำงานว่าแล้วจะต้องทำอะไรบ้างต้องเพื่อที่จะ get information เหล่านั้นเพื่อจะเก็บข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ให้มันสอดคล้องหรือให้การลงทุนของคุณมันสอดคล้องได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการสวัสดีค่ะพี่ชาญชัย คุณพี่ชันชัยมา หรือคราวหน้าเราต้องทำหนังสือเสียงบ้าง
เออ
เห็น <laughs> พี่ชันชัยเออ นะเออต้องมี
audiobook เนาะ
audio book บ้างแล้วเนี่ย นะ ผลตอบแทนต่อปี โอเคปะผลตอบแทนต่อปี แล้วก็ back กลับไปว่าต้องถ้าต้องการผลตอบแทนเท่านี้ค่ะ คุณจะต้องลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อให้คู่ควรให้ตัวคุณอะได้ volume หรือผลตอบแทนเท่านั้น เออ โอเคไหม ซึ่งซึ่งในหนังสือ Real Estate Success Journal อ่ะ มันมีหน้าหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปหยิบ เพราะเผื่อเพราะคนซื้อแล้ว ไม่เป็นไรให้ทุกคนชมวิวไป
อ๋อ
กินกันแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วเนี่ยเริ่มหิว
เราต้องเริ่มกินแล้วนะ
หนังสืออยู่ไหนวะ
เอากระเป๋าพี่ฝน
กระเป๋า เริ่มเริ่มหากระเป๋าก่อน ไม่ใช่
นู่นนู่นนู่น
นี่แหละแล้วก็เดินรอบ
ไม่เขาหาหนังสือ Real Estate Success Journal อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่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 ทุกคนไปเปิดหน้านี้ก่อนยังไม่มีเวลาสอน ทุกคนเปิดหน้านี้นะ แผนการลงทุนประจำสัปดาห์ อันนี้นะคะ คุณเห็นสีปะสมมุติว่าครูฝนวางแผนว่าเติบโต เอ่อเอาเอาน้อยๆก่อนแล้วกัน เอาแค่สองร้อยเปอร์เซ็นต์สมมุตินะ เอาแค่สองร้อยเปอร์เซ็นต์เติบโต ผลตอบแทนสองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ สมมุติเอาน้อยๆก่อน อ่ะเราเราจะต้องมาวางแผนแล้วว่าแล้วแต่ละสัปดาห์เราจะทำยังไงให้ตัวเราเติบโตสองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้บ้าง เดี๋ยวกลับกล้องให้ สวัสดีอาจารย์ตั้มสวัสดีเฮียพงษ์ใช่ไหม
อ่า
อ่า นี่นี่นี่
จับหัวอยู่
อ่าผลแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นะคะ ถ้าคุณไม่มีหนังสือเล่มนี้คุณก๊อปไปก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน แค่เขาไปใช้ไม่ว่า <laughs> อ่ะระดับความสำคัญที่มีผลต่อการลงทุนครูจะแบ่งสีไว้เป็นสามสีค่ะ งานสำคัญที่มีผลต่อการผลตอบแทนโดยตรง อย่างวันนี้ถ้าครูออกไป survey ทรัพย์ งานนี้เป็นงานที่มีผลต่อผลตอบแทนโดยตรง ต่อมางานที่มีผลต่อการลงทุน แต่ให้คนอื่นทำแทนได้นะคะ เช่นงานงานสำหรับครูอะค่ะ งานประมูล คนอื่นทำแทนได้ อย่างเมื่อวานมีโอน ครูฝนไม่ได้ไปโอนขาย ครูมีคนทำแทนได้ อย่างเงี้ยค่ะ รับเงินนี่ขนาดรับเงินนะเนี่ยยังมีคนทำแทนได้
ใช่
อ่าพอเขาตีเป็นเช็คเนี่ย
ก็ไปทำเอกสารต่างๆนานา
อ่างานไม่สำคัญแต่ต้องทำอาจจะเช่นอย่างเราต้องไปทำความสะอาดบ้านที่ยัง on hand เรา หรือเมื่อวานที่ message เด้งมาว่าให้จ่ายค่าไฟบ้านที่เราโฮไว้
อ่าอ่า
ที่เราที่เรายัง
ส่วนกลาง
renovate อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือค่าส่วนกลาง พวกสิ่งเหล่านี้ค่ะ คืองานที่ไม่ได้สำคัญแต่ต้องทำเนาะอันเนี้ยจะต้องถูก list แผนงานในทุกวันเพื่อที่เราจะมั่นใจเป็นแผนสัปดาห์นะคะ เพื่อให้เรามั่นใจว่าการ การที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย มัน ที่เราตื่นมาทุกวันอะเราไม่ลืมที่จะทำสิ่งนี้เพราะเรารู้นี่ว่าการลงทุนสร้างผลตอบแทนให้เรามหาศาลมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลยนะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินได้ดังนั้นเนี่ย เราต้องไม่ลืมที่จะทำมันอย่างน้อยในสัปดาห์หนึ่งเราต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นงานสำคัญที่เราจะต้องทำ และงานที่ไม่สำคัญเนี่ยมันก็จะต้องถูกไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะมันต้องถูกมอบหมายให้กับใครคนใดคนหนึ่งทำสิ่งนั้นแทนเรานะคะ อ่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญถ้าถ้าคุณอยากสำเร็จนะคุณต้องไปทำแบบนี้ อันดับถัดไปนะคะ ในทุกวันที่คุณทำเนี่ยคุณต้องรู้จักนับความสำเร็จของตัวเองว่าวันนี้ที่เราลงมือทำแล้วอะค่ะเอ่อเราอย่างวันนี้ครูก็นับความสำเร็จเนาะวันนี้เราไป survey สิบ สิบ สิบกว่าทรัพย์ อ่ะเราก็จะมี checklist อย่างเงี้ยค่ะ checklist สำรวจทรัพย์อยู่ เนาะแล้วเราก็มาดูว่า ทรัพย์แต่ละทรัพย์เนี่ยถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้เวลาสำรวจทรัพย์ให้เอาหน้านี้ไปใช้นะคะแล้วก็เช็คเลยมันมีจำนวนหน้าที่เยอะมากแล้วเสร็จแล้วคุณก็มา ranking ความน่าสนใจของการลงทุนในนี้มันจะเป็น guideline ที่ช่วยให้คุณ get information เมื่อกี้ครูฝนบอกแล้วเนาะธุรกิจอสังหาไม่ต้องการเวลาจากคุณค่ะคุณไม่ต้องมาตื่นตีห้าทำงานหนักไม่ต้องค่ะแต่คุณต้อง get information ให้ครบก่อนตัดสินใจลงทุนหน้านี้จะเป็นหน้าที่ช่วยให้คุณ get information ได้ถูกต้อง แล้วก็ค่อยเอามาประเมิน evaluate ว่า information ที่ get มาเนี่ย มัน มันอยู่ในระดับไหนของความน่าลงทุนทำไมครูฝนต้องมีสอง สี่ หก เจ็ดระดับ เพราะอย่างวันนี้ครู survey ทรัพย์เรา survey กว่าสิบ สิบกว่าทรัพย์ เราก็ต้องมา ranking ถูกไหม อ่ะเพราะว่า เราคงไม่ได้จะซื้อทุกอัน เออไม่ว่าเงินเราจะจำกัดหรือไม่จำกัดแต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอันเราควรจะมี ranking มีลำดับของความน่าสนใจของการลงทุนเพราะว่าต่อให้จังหวัดนี้น่าสนใจแต่ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่ครูก็ยังซื้อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาถูก ranking ว่าณห้วงเวลานี้เราจะให้เงินของเราไปงอกงามที่ไหนบ้างนะคะ ครูมี rank ให้เจ็ดลำดับเพื่อให้คุณที่จะได้มา weight ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหนก่อนหรือใครบางคนบอกว่ามีเงินแค่ก้อนเดียวค่ะสำหรับลงทุนคุณจะได้รู้ว่าควรเลือกอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคุณก่อนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะอ่ะโอเคเนาะมีแบบแผน get information ที่ถูกต้องในการลงทุนนะคะไม่ต้องการทำงานหนักต่อให้คุณขับรถวนรอบหมู่บ้านห้าร้อยรอบก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะลงทุนแล้วไม่ขาดทุน แต่ถ้าคุณขับรถรอบเดียวแล้วคุณเก็บข้อมูลถูกต้องแล้วมาวิเคราะห์ถูกต้องกำไรจะอยู่กับคุณครบทุกบาททุกสตางค์ต่อมานะคะ คุณต้องนับความสำเร็จในทุกวันวันนี้คุณได้หาทรัพย์ต่อให้วันนี้ครูขับรถมาที่ตอนช่วงแรกที่เราขับมาอาจารย์พงษ์อาจารย์ตั้มพูดถูกมากเลยนะว่าแบบ ขับมามีแต่บ้านโทรมๆซื้อไม่ได้เลย ครูก็ไม่ได้บอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้แม่งห่วยว่ะขับรถมาต้องไกล วนมาแล้วห้าหมู่บ้าน ยังไม่มีบ้านหลังไหนที่ซื้อได้เลย ไม่ได้เสียเวลาฟรีนะแต่ทำให้เรารู้ว่าโซนเนี้ยได้หรือไม่ได้สำหรับเรา ดังนั้นเนี่ยแค่เราลงมือทำก็นับเป็นความสำเร็จแล้ว ไม่ได้นับว่าครูจะได้ทรัพย์หรือไม่ได้ทรัพย์นะ แค่ลงมือทำ get information เหล่านั้น ก็นับเป็นความสำเร็จแล้วหรือวันนี้คุณบอกว่าวันนี้พี่มนต์ไปประมูลประมูลไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ราคา ขับรถไป อ่างทองประมูลไม่ได้ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่สำเร็จแล้วเพราะได้ทำบางคนนะคะนอนอยู่บ้านแล้วคิดว่าทำหรือไม่ทำดีทำหรือไม่ทำดีอันนั้นนะคะไม่สำเร็จเพราะมันไม่เคยเกิดอยู่แล้วมันไม่เคยมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นแต่อย่างน้อยวันนี้คุณขับรถออกไปคุณไปประมูลคุณประมูลไม่ได้เพราะราคาไม่ได้คุณรู้ว่า และคุณหาข้อมูลว่าทำไมมันถึงจบราคานั้นทำไมธนาคารดันถึงราคานี้ คุณได้ information กลับมาคราวหน้าการลงทุนคุณจะแม่นยำขึ้นดังนั้นนะคะคีย์สำคัญคือจงนับทุกความสำเร็จของการลงมือทำไม่ใช่ผลลัพธ์ผลลัพธ์เป็นเรื่องของผลลัพธ์ยังไงมันจะเกิดอยู่แล้วถ้าทำมากพอและทำถึง โอเคป่ะทำถึงยังหาทรัพย์ต่อยังประมูลต่อยังเดินยังเก็บข้อมูลต่อยังไงก็สำเร็จ แต่ส่วนใหญ่มันไม่สำเร็จเพราะว่ามันไม่ได้ทำนะคะดังนั้นเนี่ยจงนับความสำเร็จทุกการลงมือทำสุดท้ายค่ะ ออขอให้คุณ พัฒนาตัวเองตลอดเวลาในวันนี้ที่เรารู้อยู่แล้วเราก็รู้ได้อีก เก่งอยู่แล้วก็เก่งได้อีกอย่างครูบอกว่าลงทุนอสังหามาสิบสามปีประมูลมาสิบสามปีก็ยังมีต้องต้องยังคุยกับอาจารย์ตั้มอยู่เฮ้ยยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะเลยนะเนี่ยขนาดกรมบังคับคดีคุยกับอาจารย์ตั้มว่าเราอยู่ในเฟสไหนแล้วนะเขาเรียกว่า super specialist ได้อย่างอาจารย์ตั้มก็ยังพูดว่าผมประเมินตัวเองให้อยู่แค่แปดสิบ ก็ยังเหลือพื้นที่ต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรียนรู้อะ เออเพราะฉะนั้นน่ะเรียนรู้แล้วก็รู้ได้อีกค่ะไม่ไม่จำเป็นจะต้อง ฟีสตัวเองด้วยคำว่ารู้อยู่แล้ว นะถ้าวันนี้คุณแบบ ลูกศิษย์กูอย่างเงี้ยทุกคนเลยพี่คุณพงษ์คุณพงษ์นี่ก็มาทุกคอร์สนะเนี่ยคุณภูมิอย่างเงี้ย มาทุกโปรแกรมทุกสัมมนาเพราะอะไรทุกครั้งมาเขาก็ get get เขา get ไม่ใช่คำว่า get คือเขาก็เขาก็กอบโกยความรู้อะไรไปต่อยอดได้อีกเยอะมากมายดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราค่ะมันอยู่ที่ mindset ถึงบอกไงอยู่ที่วิธีคิดว่าเราจะบอกให้ตัวเองพอได้แล้วกับสิ่งนี้หรือเราจะบอกตัวเองว่า ฉันน่าจะยังเรียนรู้ได้อีกฉันน่าฉันเติมได้อีกฉันพัฒนาได้อีกฉันโตได้อีก ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นประโยคแบบเนี้ย ยังไงอะค่ะไม่ว่าคุณจะไปเรียนอะไรนะต่อให้คุณไปฟังสัมมนาฟรีที่เขาชวนคุณไปล่อลวงลงทุนนะ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะคุณก็ยังได้ความรู้เลย ต่อให้แบบเขาขายสัมมนาคุณห้าบาทแล้วแบบไปหลอกไปไม่ใช่ไปหลอกแล้วไปแบบไปฟังเสร็จแล้วเขาไปขายของต่อ แต่ถ้าคุณไปเพื่อเก็ตอะไรบางอย่างยังไงคุณก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ย อย่าตีค่าการพัฒนาตัวเองให้ให้เป็นฝึกตัวเองให้เราแบบรักในการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่าให้คำว่าอายุเยอะแล้วมาเป็นอุปสรรคอย่าให้คำว่าฉันศึกษามาต้องห้าปีแล้วสิบปีแล้วเป็นอุปสรรคในการที่จะเติมความรู้ใหม่ๆเข้าไปนะอ่ะโอเควันนี้ครูฝนน่าจะประมาณนี้นะคะรอบหน้าไม่พลาดนะพี่หมวยนะมาเลย เอ ห้า นะคะโอเคส่วนใครยังไม่มีเล่มนี้นะคะเมื่อกี้ถ้าใครไม่อยากจะเสียเวลาคอปนะคะคุณสามารถสั่งสั่งซื้อได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะส่งฟรีทั่วประเทศไทยถ้าต่างประเทศขอขอคิดค่าส่งเพิ่ม อ่ะโอเคนะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะอยากให้มีเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่มีเล่มนี้ครูฝนจะ นัดสอน อ่ะคุณได้คอร์สคอร์สด้วยนะเดี๋ยวนัดสอนนะคะเดี๋ยวนัดสอนอยากให้ใช้ได้มีประโยชน์สูงสุดแบบโคตรๆมากๆมาโคตรเพื่อสุขภาพมากๆนะเออเดี๋ยวนัดสอนนะคะก็เหมือนได้หนังสือแล้วก็ได้เข้าสัมมนาออนไลน์นะคะที่จะใช้หนังสือเล่มนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วอย่ามาหมิ่นเงินน้อยนะอย่ามาหมิ่นเงินห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคุณรู้ไหมว่าไอ้อันเนี้ยเปลี่ยนชีวิตคนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพราะครูเคยลองใช้กับลูกศิษย์ครูก่อนโดยที่เขาไม่รู้ตัวลูกศิษย์แคมป์ทุกคนคุณจะมีหน้าวันแรกที่เรียนเขาจะต้องเขียนแผนเขียนอะไรของเขาอ่ะ ครูแอบใช้มันแล้วค่ะ แล้วมันสำเร็จ ครูก็เลยทำเป็นในราคาที่แบบทุกคนตั้งเป้าไว้ว่าใครทุกคนที่อยากจะเติบโตในเส้นทางธุรกิจอสังหาเขาต้องมีของฉันแล้วชีวิตเขาจะดีเขาจะขอบคุณตัวเองอย่างเงี้ยอืมก็เลยทำราคาเบาๆนะคะห้าห้าห้าเก้าเก้าแล้วก็เดี๋ยวมาเข้าสัมมนาออนไลน์เล่มนี้ฟรีกันสำหรับคนที่มีหนังสือเล่มนี้โอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย